เก่งเก่งเก่ง
นี่ไงเฮียบัดซบตีไงกูกระโดดขี่หัวด้วยขี่เป็นหมาเลยมึงอ่ะมึงไม่ใช่ม้านะแต่มึงเป็นหมาไอ้เฮียโอเคครับทุกคนตอนนี้ ไอ้แรงแกนมันก็ได้เชิญผมมานะครับทุกคนผมก็จะเข้าไปหานะครับว่ามันมีอะไรจะคุยกับผมไอ้เด็กบัดซบ ฮัลโหลครับ
เฮ้ยเพื่อนมาแล้วไอ้ที่นี่มาแล้ว
ฮ่าพวก
<coughs> มึงเอา
พวกมึงอยู่กันพวกพวกมึงอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตายนะ
ไอ้เหี้ยไก่นี่หว่าไอ้ไก่น้องเหี้ยไก่หน่อย เออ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 เงียบปากน้องเงียบปากหน่อยมึงเอาอีกป้าน้องกูมาเนี่ยกูให้มึงสองกูสี่เอาเปล่าใจเปล่า
ได้โอ้วันนั้นวันนั้นกูมึงหนึ่งสามมึงก็ยังแบบเสมอกูเอ้ยแพ้กูอ่ะ
ไม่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 มึงเงียบปากไอ้เหี้ยไปสร้างมาเถอะ
โอ้โอ้ โอ้
วันนี้มึงโดนกูเขกแน่กูเอามึงกูเอาจริงแน่วันนี้มึงโดนกูเขกแน่
กูขอตึงๆเถอะไอ้เหี้ย
บ้ามึงอย่าบ้า มึงอย่าบ้ามึงอย่าบ้าน้องมึงขอร้องอย่าบ้าครับขอร้องอย่าบ้าไปสร้างปะ
กูไปกับกู กู โอ้ กูไปกับ กูไปกับไอ้ลูฟี่นะที่มึงไปด่าเมื่อวานเนี่ยที่มึงแบบมึงจะโดนกันมาเคกมันเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพูดจะพูดจะพูด
มาเถอะมาเถอะไอ้รูไหนก็มาเถอะเดี๋ยวกูแบบส่งกลับรูเก่าเลย
แม่ง บ้า เดี๋ยวกูกูไอ้ยาอ่อน
วันนี้กูแรงแกนแล้วครับวันนี้กูแรงแกนแล้วครับเออวันนี้กูแรงแดงครับมึงดูแหกตาดูแรงกูครับวันนี้กูแรงแดงครับผม
ให้ใครแบกเหรอน้องไม่ให้ใครแบกไม่ให้แกนเล็กเหรอ
เฮ้ากูวิ่งเองครับกูวิ่งเองครับกูวิ่งเข้าบอกไปยิงคนครับไม่ได้วิ่งนอกหมอกเหมือนพวกมึงแค่นั้นแหละ
เฮ้ยพวกกูไม่เคยวิ่งต้องบอกขาเป็นควาย
โอ้โห
กูวิ่งยิงเป้าวิ่งยิง
เออมึงไม่ต้องพูดมากหรอกมึงไปสร้างเลยเดี๋ยวกูกระทืบมึงไอ้เหี้ยกูเรียกน้องกูมาก่อน มึงเข้าดินเลยมึงเข้าดินเลยมึงเข้าดินเลย
อย่าลีลาน้องกดกด
กดเลยครับกดเลยครับไอ้ลูฟี่
อืม
วันนั้นมันด่ามึงมึงก็ใส่มันให้เต็มที่นะวันเนี้ยไอ้คิวอะใครไก่ครับผม
กูชักแม็กกูชักแม็กอยู่เฮ้ย
โอ้ย
โง่ไอ้ควายมาดิมาดิกูกูตึงครับน้อง
เออมึงก็หลับไปแล้วครับมึงไม่ต้องแหกปากไอ้เหี้ยหลับ
เฮ้ย ไอ้ที่ยืนรอ
ตายไปเด็ก
เฮ้ยสวย
ไอ้ควายเลยอ่ะควายเลยอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยทีมกูแพ้ดีกว่าไอ้สัตว์
ควายเลยอ่ะควายเลย
มันไกลไปไปโง่
นี่ไงสัตว์ซบ
ไม่ได้ตั้งมาแค่หรอไม่ได้ตั้งมาบัคเกอร์เลยอ่ะ
เพื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยแล้วใครมายิงกูอีกแล้ววะ โอ้มึงอีกแล้วหลอยกูตลอดเลยเป็นซบ ดูมันแอคดูมันแอคดิลูฟี่ดูมันแอคดิลูฟี่ดูมันแอคดิ
โอ้โห โอ้โอ้โอ้โห
โอ้ย
โง่ควาย
โคโตแตกไอ้เหี้ย
ก็แต่พ่อมึงตัวหัวครับมึงดูแตกตาเลยมันยิงหัวครับน้อง เฮ้ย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 ควายเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปากดีที่มันมันสูนคิวนะมันไม่ทำอะไรนะมันให้แต่เพื่อนแบกนะกูว่าแล้วไปเล่นแรงน่าจะ
กลับมาเป็นหมาครับน้องไอ้เหี้ย
น่าจะเป็นตัวแคมป์อ่ะมึงน่าจะเป็นตัวแคมป์อ่ะ
อะไรนะเอ๊ะ ไอ้
อัดตัวเพื่อนอะไรที่นี่แม่งอัดตัวกูไม่หยุดเลย
กูไม่ได้ตั้งใจครับกูไม่ได้ตั้งใจครับกูบอกมึงหลายรอบใช่ไหมว่าปิดไอ้วอลเวลาพันยาปิดให้เม็ดไอ้เหี้ยแม่งจะแตกแบบนี้
ควาย
นี่ไงสัตว์นี่ไงพันยาหน้ากูหรอกูไม่ให้พันเว้ยเหี้ยตัวแตกไปแล้วมึงอ่ะ
อัดตัวกู
โอ้เขาหัวไม่ตาย นี่ไงโง่
มาซบแตกไปซะกูไม่ด่าครับเพราะกูให้เข้ามาดีๆด้วยมาดีมาดีเพราะกูมีความยุติธรรมพอครับเข้ามาเลยครับ
ตัว
เฮ้ยไอ้ลูฟี่หลังมาไอ้เหี้ยนั่นไปทำอะไรหลบอยู่หลังบันไดเหรอเฮ้ยปัญญาอ่อนเละเล่นสเต็ปปัญญาอ่อนเละกูไม่ชอบเลยว่ะ
ไปได้เหี้ยไปได้
นี่ไงหัวแตกไงเต็มๆกับบานแยกอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันไม่แตกอ่ะ
นี่ไงดาวเด็กโง่
เนี่ย
นี่ไงดาวอีกหนึ่ง
ลูฟี่ตัวนี้พี่ขอลูฟี่ไอ้เหี้ย
นี่ไงโมตี้
เออไอ้เหี้ยน้องกูเอาไว้สัตว์เอ้ยกูบอกแล้วไอ้เหี้ยพวกกูไม่เท่าไหร่หรอกพวกมึงอ่ะ
เหี้ยตัวสองตัวสอง ดูดิ มาดิเฮียลูฟี่แอบหาพ่อเหรอ
โอ้ย
นี่หัวไปดิโง่พันยาไปดิพันยาเปล่า
นี่ไง โอ้ยโอ้โหสองเม็ดไอคิวไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้ช่วยมันช่วยมันช่วยมันไอ้เหี้ยไก่ช่วยมันช่วยมันก่อนช่วยมันก่อน
ทุบห้ามยิงเหรอวะ
อ๋อ ไม่ทำแม่คุยเลยอ่ะเออ
โอ้ยกูขอโทษกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจอัดตัวกูขอโทษให้ให้อภัยกูไหม
สัตว์ไอ้เหี้ย ที่แม่มึง
โอ้โหหมาซี่แพ้กูด้วย
แม่มึงอะ
แม่มึงดิเฮียกูขอขอโทษแล้วแกก็ให้อภัยกันดิวะ
ไอ้เหี้ยอาซีแม่มาเกิดเหรอ
โอ้ นี่ไงเฮียออกจากไอ้วอลมาโง่ เฮ้ยกูยิงพลาดได้ไงวะไอ้เฮียเนี่ย มึงทำเฮียอะไรเว้ยมันซบ
จริงจริงจริง
นี่ไงเฮียบัดซบนี่ไงกูกระโดดขี่หัวด้วยขี่เป็นหมาเลยมึงอ่ะมึงไม่ใช่ม้านะแต่มึงเป็นหมาไอ้เฮีย
ดูดิดูดิเข้าหลังตัวเข้าหลัง
นี่ไงหัวแตกไงอัดตัวบัดซบอะไรครับหัวแตกครับผมเขาอัดหัวครับโอ้ร้องเหลี่ยมไอ้เหี้ยมึงไม่ได้บอกว่าห้ามยิงซะหน่อยมึงเหี้ยถ้ามึงบอกกูก็ไม่ยิงหรอก
นี่ ไอคิวหุบปากไปไอคิวเหมือศูนย์คิว
เงียบปากเลย
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูกูเอาจริงด้วยรอบเนี้ย
ตั้งตั้งงอน
โอ้โหไอ้เหี้ยแบบ อัดตัวกูใช่ไหมมึงอัดตัวกูใช่ไหม
นี่ไงโง่ไอคิวไอควาย
ไอ้ลูฟี่มาชุบพี่เลยลูฟี่มันอัดตัวพี่ลูฟี่ไอ้ลูฟี่กูแตกแล้วลูฟี่โอ้มันอัดตัวพี่โอ้โหดูดี เออ รักอะไรพี่จันของกู
มึงไม่ได้เก่งหรอกเป็นปีกระจอก
เฮ้ยไอ้ลูฟี่ใครด่ามึงกระจอกวะ
มาดิ
โอ้ย
แค่นี้แหละแค่นี้แหละเออ ไอคิวปากดีโคตรดีเฮียศูนย์คิวไอ้สัตว์
มันได้สักคิวยังวะกูอยากเห็นจริงๆเลยไอ้บัตรซบเนี่ย
ยังไอ้เหี้ย
ออกโคตรไฟ
<laughs> โอ้ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยดูเล่นเหลี่ยมโคตรเหลี่ยมอ่ะ
มามึงมาเจอกูท้ายกูใหม่
โอ้โหไอ้เหี้ยจังไรเนาะมานั่งยิงกูอยู่ชิวเลยบัตรซบนั่น มึงคอยดูนะ
โอ้โห
สวยลูฟี่สวย
อีกหรอ นี่ไง
ผ่านนะวะไอ้ลูฟี่มันจะยิงมึงลูฟี่ไอ้เหี้ยนี่มันจะเขกมึงไงลูฟี่
คุยเลยอ่ะ
นี่ไงไอ้สัตว์นี่ไงให้เม็ดเดียวพอ
นี่ไงโง่
ไอ้ลูฟี่ไอ้ลูฟี่แตกวงไอ้เหี้ย โอ้โหน้องกูแตกแตกตัว
โอ้โห
มาดิ เฮียกูจะปากได้แค่ในดิสเลยด้วย
โอ้ยไอ้เหี้ยมันเขกพี่โอ้โหเย็ดแม่ มึงก็ไม่ได้ตึงอะไรหรอกครับนี่ไงโอ้ไม่แตกเฉยเลยมึงใส่วูบล่ามาหรือเปล่า โอ้ย
โง่ควาย
โอ้พวกโอ้พวกมึงคงจะสะใจนะไอ้เหี้ยยืนรอหลังไอ้วออะไรงั้นน่ะ
กูได้
มึงก็อย่ายืนรอครับไอ้เหี้ยเล่นสี่หนึ่งบ้านมึงยืนรอหรอครับมาโดนเดือนกันมาแบบวิ่งโถมนี่ครับอย่าปัญญาอ่อนครับ
นี่ไงโง่ไอคิวไอควาย
ช่วยพี่ด้วยมันรู้พี่เฮ้ยมันรู้พี่เฮ้ยมันจะตัวพี่ไอ้สัตว์เอ้ยกูจะตัวแตกไอ้เหี้ย ไอ้ลูฟี่มาช่วยพี่ด่วนลูฟี่ไอ้เหี้ยแม่สามตัวมันลุมพี่ไอ้สัตว์มันชอบลุมพี่สามว่ะเฮ้ย
เฮ้ยอ่าดูดิมันหลอยไอ้เหี้ย
นี่โง่
ไอ้ยีรอโคตรไกลเลยกูเห็นหลายสัตว์ดูดิดูดิมันยืนทำอะไรอ่ะ
นี่โง่กูเลยอ่ะมาดิ กูเลยอ่ะ
นี่ไงสัตว์นี่ไงนี่ไงเฮียมึงจะมาอัดตัวกูไอ้บัดซบ
นี่ไง เหี้ย
โคตรค้างไอ้ควาย
เฮ้ย
จบแล้วน่ะ
จะเจอน้องกูน้องกูเอาจริงด้วยลูฟี่กูบาละไอ้สัตว์ไม่ต้องห่วงไอ้เฮียน้อง
กูไอ้คิดกู
ไอ้คิวมึงได้สักคิวยังครับ
กูได้กูได้กูได้เก็บแล้วครับเก็บไปลุง
โอ้
เนี่ยดูดูเพื่อนมึงดูเพื่อนมึงเพื่อนมึงดูเพื่อนมึงไอ้สัตว์
เหมือนมึงให้เพื่อนแบกอะไรเงี้ยเหมือนมึงไม่เหมือนมึงวิ่งมาแจกอะไรเงี้ยมึงแม่งมีแต่ skill ปากไอ้เหี้ย skill play ไม่มีเหี้ยเอ้ยเฮ้ยใครมายิงวะ
โง่ไอ้ควายเจ็บ
โอ้ยมึงจะอัดตัวกูเพื่ออะไรวะเกาะกูจะหายได้บัดซบเอ้ย
โง่ไอ้ควายยี่นี่ตายซะมึง
โอ้ยเหี้ย
ไปเลยอ่ะ
แล้วแต่ตัวเดียว
เรียกเพื่ออะไร
อันนี้ไล่ต่อย
โอ้โหแม่งอัดตัวกู
โอ้
เอออะไรไอ้เหี้ยไม่ตึงคุยแบบกระจอก
โอ้โหเย็ดแป้
ไอ้เหี้ยโอ้โหควายแตกที่ลูฟี่ไม่
เสืออยู่บนท้ายรถอ่ะ
คุยหรอก แต่เห็นไหมกลัวจริงก็จะเป็นแบบนี้เนาะคือไม่อยาก
อ่าก็เอาจริงเลยครับใส่มาเต็มที่ครับกูไม่ได้หวั่นอะไรอยู่เลยเฮีย
มึงต้องยอมรับความจริงนะใคร
เออกูแพ้กูก็แพ้แค่นั้นแหละไอ้สัตว์กูก็สู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยแต่ถ้ากูชนะแล้วมึงจะน่าดูไอ้เหี้ย
เฮ้ยถ้าถ้าถ้ามึงแพ้มึงก็ตัดจากคลิปลงได้นะคลิปนี้ถ้ามึงอัดไว้
เออ
อะไรนะ
เออมึงก็เอาคลิปลงได้นะน้อง
ถ้ามึงแพ้ก็ตัดคลิปลงได้นะคลิปนี้
เออ เออไอ้เหี้ยกูแพ้กูก็เอาลงไอ้สัตว์กูกูไม่ได้คนแบบใจกระสอบหรอกไอ้สัตว์แพ้กูก็ยอมรับความจริงครับ ไอ้เหี้ย เฮ้ยปัญญาอ่อนเล่นปืนกลอีกแล้วไอ้บัดซบนั่นน่ะ
โคปัดตบมาเด็กโคปัดตบ
เมาส์กูหลอนด้วยวันเนี้ยไอ้สัตว์เด้
โอ้ไอคิว
ย
มึงไปเล่นกับพ่อไอคิวเด้อ กับพ่อมึงเด้อ
เอาร้องร้องทำไมอ่ะมึงทำอะไรอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยคิวแม่งเอ้ยดูมันเล่นจังไรเปล่าทุกคนโอ้
โอ้แตกแตกก็แตกโง่สัตว์กูอะไรหัวแตกครับน้อง
เย็ดแม่เอาปืนกลยิงกูไอ้สัตว์ซบ
เฮ้ยหัวแตกครับกูตามดูไหมตามไหนน้อง
โอ้ เขาเล่นปืนไฮไลท์กันไอ้ปัญญาอ่อนนี่เล่นปืนกลยิงกูระยะไกลด้วย ไม่เป็นไรลูฟี่เฮียเราทำเต็มที่แล้วไอ้สัตว์ แพ้ก็ไม่เป็นไรไอ้สัตว์เอ้ยพวกมันเหลี่ยมไอ้เฮียเกินไอ้สัตว์เกรียนชิบหายเลย
เหลี่ยมอะไรมึงไอ้แสกกลาง
ไอ้สัตว์ซบ
เหี้ย
โอ้ยเฮีย
โอ้โหไอ้เฮียยูเอ็ม
หนัก
พี เต็มที่เลย
โอ้พ่อมึงอ่ะ
สภาพไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยไม่แตก
ยาอ่อนครับอย่าปัญญาอ่อนเล่น ยู เอ็ม พี ครับเขาเล่นปืนไฮไลท์กันไอ้นี่เล่น ยู เอ็ม พี ยิงหัวน้องกู อืม โอ้โหดูพวกมันดิเหี้ยยืนรอกันเป็นมดเลยสัตว์ โอ้โห
โอ้ว้า
โอ้พ่อมึงอ่ะ
ยอมรับความจริงให้ได้เถอะนะน้องพี่บอก
กระจอก
โหดูเล่น
เฮ้อ
สมเพศไว้เฮีย
ยอมรับความจริงได้นะน้อง
สอง
ไม่เป็นไรลูฟี่เราทำเต็มที่แล้วไอ้น้อง
อ่า
เองก็ยอมรับความจริงซะเถอะเองไม่สู้พวกพี่หรอกน้องเองจะแบบมาสู้เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ ยอมรับความจริงให้ได้ซะนะอืม
โอเค เออแพ้แพ้กูก็ยอมรับแค่นั้นแหละสัตว์กูไม่ว่าอะไรหรอกไอ้เหี้ยกูแพ้กูก็ยอมรับกูไม่เบื่อมึงหรอกมึงแพ้กูมึงก็ไม่เคยยอม
ยอมรับความจริงให้ได้ แค่นั้นแหละครับก็แค่นั้นแหละครับก็ยอมรับความจริงให้ได้ซะเถอะอืมมาตึง
เออเหี้ย สัตว์ แพ้กูก็ยอมรับความจริงครับ ไม่ต้องเชิญกูมาไอ้สัตว์ไอ้บัดซบ
ไอ้เหี้ยเชิญผิดไม่อยากเชิญไก่อย่างมึงหรอก
ไปไล่เหี้ยลูฟี่ออกดิเลยลูฟี่แม่งไม่อยากคุยกับมันละไอ้สัตว์
ปัดซบเอ้ย
แม่งโคตรเกลียดเลยสัตว์
เฮ้
ไอ้เหี้ยตาสุดท้ายแม่งกูตายเป็นเอา ยู เอ็ม พี ยิงพี่โคตรไก่เลยเว้ย
โอ้เฮีย
ไม่เป็นไรเราแพ้แล้วก็ยอมรับก็แพ้แล้วไอ้เหี้ย
นั่นแหละ
วันหลังวันหลังเราต้องแก้ไปเราอยากแก้ปะอยากแก้ปะ วันหลังไปขอมันแก้ดีกว่าไอ้ลูฟี่
ได้ได้ สี่สองอะสี่สองสี่สองยังห้าหกอะเอ้ยห้าเจ็ดอะ
เออ เออเดี๋ยววันวันนี้เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวเราไปซ้อมกันสักสักหน่อยแล้วกันไอ้เหี้ยจะได้เอาตึงๆเลยไปเดี๋ยวพี่ไปก่อนลูฟี่น้องรัก
จัดไป เดี๋ยวครับ
โอเคเดี๋ยวพาไปซ้อมไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาจริงด้วยไอ้สัตว์แม่งเจอกันไอ้น้องชาย
ไม่
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะผมก็จะไปซ้อมกันนะครับว่าแบบโอ้ยเหี้ยวันนี้ผมยิงโคตรเอ๋อเลยแต่ก็ยิงได้อยู่นะแต่แบบ มันเกินไหนเหี้ยมันโอ้สารพัดทุกคนก็ดูเอาแล้วกันไปครับทุกคนคลิปนี้สวัสดีครับ